อึบ อืม สวัสดีครับ ตอนเช้า วันนี้วันที่ สิบสอง มีนา วันนี้เวลาประมาณ หกโมง สี่สิบเก้า เกือบเจ็ดโมงฮะ วันนี้เรามาอยู่ที่พระธาตุหล้าหนองนะครับ จังหวัดหนองคาย เช้าๆแบบนี้บรรยากาศ นี่เลย บรรยากาศดีมากฮะ ผมจอดรถผิดที่ แต่ตรงนู้นเขาเขาทำตลิ่งฮะ ตรงพระธาตุหล้าหนองจำลอง นี่ครับ นี่ นี่ให้ดูตรงกลางน้ำนี่ครับ พระธาตุกลางน้ำ หรือพระธาตุหล้าหนอง เออ พอดีไม่ได้ซูมนะครับ ไม่มีขาจับโทรศัพท์ มาแบบไปซื้อของตลาดมาแล้วนึก นึกขึ้นได้ขับรถมานี่เลย แต่โทรศัพท์ก็ไม่มีด้วยอีกเครื่องหนึ่ง <laughs> เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แบตอีกเครื่องหนึ่ง นี่ฮะ พระธาตุกลางน้ำ อ่า เครื่องซ้ายมือ Facebook จะเห็นชัดหน่อย อีกขวามือนี่เป็น YouTube นี่จะไกลหน่อย ต้องซูมเอา ถือสองมือนี่ <laughs> นี่ ถือสองเครื่อง สวัสดีครับ บรรยากาศเช้าๆนะฮะ บริเวณ ด้านหน้า เป็นลานออกกำลังกาย นี่ ยาวจะไปถึงนู่นเลย ตลาดแคมของ สี่ห้ากิโล หกกิโลได้มั้งฮะ คิดว่า จากพระธาตุหล้าหนองนี่ครับ เช้าๆก็มีผู้คนมาออกกำลังกาย นี่ อ่าดูครับ ดูพระธาตุกลางน้ำ ใครเห็นผ่านมาก็ ยกมือสาธุเออ ขอเด้อ ขอโชคขอลาภ เห็นแต่ท้ายฐานพระธาตุนะ นี่ นี่ครับ ไปดูบรรยากาศตอนเช้าหมอก ช่วงนี้น้ำโขงลดหน่อยฮะ นี่นี่มีมีเขาเรียกอะไรสันดอนบอกกลางดอนดอนกลางโขง ตรงนี้อ่า นี่เรือ นำเที่ยวเรือไปไหว้วนสามรอบอ่านดูเมื่อกี้ไปไหว้ธรรมดาสองร้อยวนสามรอบห้าร้อย อ่า บรรยากาศนะครับ เนี่ย คือ อืมพอดีถือโทรศัพท์สองมือ <laughs> ของ YouTube เลยซูมไม่ได้ แต่ว่า ตัว Facebook เนี่ย เห็นชัดหน่อยใกล้ๆครับ